ถ้าพวกนี้ถ้าปล่อยขาดมันคือสายพาน timing เหมือนฝั่งรถยนต์ใช่ไหมพี่ถ้าปล่อยขาดเมื่อไหร่นะเรื่องเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ลูกมงเรียบร้อยเลยต้องผ่าเครื่อง ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่อง
โอ้โหเจ็บเจ็บหนักแน่แสดงว่าสายพานนี่คือถ้าคุณซื้อมาคุณต้องจับเปลี่ยนก่อนชัวร์เลย
เจ็บหนัก ชัวร์ครับ
ชัวร์กว่าสวัสดีครับผมป่าน Boxzaracing วันนี้เอาใจคนที่ชอบสาย Ducati ครับพามาอู่ที่แบบ service ครบวงจรครับสำหรับ Ducati โดยเฉพาะเลยร้านเขาตั้งอยู่แถวถนนเสรีไทยครับตามมาดูกันว่าร้านเขารับทำอะไรบ้างแล้วก็พี่เจ้าของร้านเป็นยังไงตามมาดูครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่อาร์ตแล้วครับแนะนำตัวกับเพื่อนๆสักเล็กน้อยครับพี่
สวัสดีครับ อาร์ตนะครับ จาก Great Garage ครับผม
ร้านพี่ทำมานานยังครับ
ก
เปิดมานานยัง
็ ผมคุกคีกับ Ducati มาน่าจะมี หกถึงเจ็ด ปีแล้ว
เริ่มต้นยังไงพี่ขอแบบจุดเริ่มต้นก่อนเป็นเป็นช่างมาก่อนหรือเป็นแค่คนขับ Ducati พี่
เริ่มต้นเนี่ยเป็นคนที่ชอบรถ Ducati แล้วก็
อือหือ
ซื้อรถมาขี่ก่อน
ก็คืออย่างแรกคือเราคือลูกค้าของ Ducati เลยแล้วก็ซื้อมาคันแรกที่พี่ซื้อมาคือรุ่นอะไรครับ
ใช่ครับ Hypermotard แปดสองหนึ่ง
ซื้อ Hyper มาเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ขี่อยู่พักขี่อยู่นานไหมพี่ถึงตัดสินใจมาทำร้านเป็นอู่ของพี่เอง
ประมาณ สองถึงสาม ปี
อืม
คือเริ่มแรกเนี่ยไม่ได้เป็นร้านจริงจัง คือเรา
ครับ
เราสั่งของจากเมืองนอกเข้ามาใส่รถเราเอง แล้วก็เพื่อนๆหรือคนรู้จักเนี่ยอยากได้บ้าง เราก็สั่งมาให้ แล้วก็เริ่ม
อ๋อ
บอกกันปากต่อปากเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย คนอยากให้เปิดเป็นร้าน อยากให้มี service ด้วยอะไรด้วย เราก็โอเค ลองทำดูครับ
แสดงว่าร้านพี่รับทำ service ทุกอย่างเกี่ยวกับ Ducati หมดเลยซ่อมเล็กซ่อมน้อยอะไรก็มาหาได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้แนะนำที่อยู่ของร้านให้เพื่อนๆหน่อยพี่
ครับผม Great Garage อยู่บนถนนเสรีไทยครับ ก่อนซอย ยี่สิบสาม ติดถนนใหญ่เลย
search search Google น่าจะเจอเจอไหมพี่ Google Map เจอเลยใช่ไหมฮะ
เจอครับหมุดตรงเลย ใช่ครับ
หาง่ายครับอยู่ริมถนนเลยเจอสังเกตง่ายมากๆคือผมไม่เคยเล่น Ducati มาก่อนเลยแล้วมาขอความรู้พี่เลยครับถ้าตอนนี้ถ้าอยากเล่น Ducati อ่ะรุ่นไหนน่าเล่นบ้างในสายตาพี่เอาเฉพาะแค่ในสายตาพี่
ถ้าในสายตา ถ้าคนชอบ Ducati เนี่ย อย่างแรกที่เขาจะนึกถึงรถสปอร์ต
อือหือ
ก็เป็นพวก Panigale
Panigale
ใช่ ก็มี
อ่ะนี่คืออย่างสองคันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเค
คันนี้เป็น Panigale R
อ่า
แล้วก็คันนู้นเป็น หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า อาร์
อืม
ซึ่งมันต้องขึ้นอยู่กับงบว่าเรามีงบในใจเท่าไหร่ คือถ้าเริ่มต้นมันก็หาได้ตั้งแต่ สามแสนกว่าบาทขึ้นไป แต่ถ้าคนที่งบงบไม่เยอะ มันก็มีพวก Monster เจ็ดเก้าหก Hyper แปดสองหนึ่ง ที่ราคามันจะ drop ลงมาอีกเยอะเลย
อย่าง Monster นี่เรียกว่าราคานี่จับต้องง่ายมาก ถูกถูกไหมพี่ พวก
ถูกครับ
เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก
ใช่ครับหลัก
ตอนนี้ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแต่เท่าไหร่ ถ้าถ้าเราไปจับมือสองมา
แสนต้นแสนกลาง
แสนต้นแสนกลางใช่ไหมอ่ะสมมติผมเลือก
ใช่
Monster มาอย่างเนี้ย ผมจับมาแล้ว อยากรู้ว่าค่าสมมติอะเอามา service อีกรอบหนึ่งเพื่อเช็คว่ามันมีอะไรสึกหรออะไรบ้างใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับคือหลักๆอ่ะด้วยรถมันอายุเยอะเนี่ย
อือฮึ
มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันต้องเปลี่ยนตามอายุ ก็อย่างเช่นพวกสายพาน ลูกรอก แล้วก็พวกของเหลวต่างๆ ชุดลูกปืนล้อหน้าล้อหลังลูกปืนแผงคอ
ครับ
ตั้งวาล์วต้องต้องเช็ค เพราะว่ารถพวกนี้ มันอย่างที่บอกคือมันตามอายุและตามระยะทางด้วย
ครับ มันพอบอกเป็นเงินก้อนคร่าวๆได้ไหมพี่แบบเป็นงบประมาณสมมติอะอยาก service ชุดใหญ่เลยแล้วเราจับแล้วคันหนึ่งเราซื้อมาคันหนึ่งแล้วก็อยากชุดใหญ่สักทีหนึ่งมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ก็อาจจะแบ่งแบ่งได้ คือถ้าทำทีเดียวหมดเลยเนี่ย ผมว่าน่าจะมี สี่ถึงห้าหมื่นแต่สามารถแบ่งได้ก็หมื่นกว่าบาท
อือฮึ
สองหมื่นกว่าบาท ย่อยซอยย่อยเราเลือกทำบางอย่างที่สำคัญก่อนได้
อ๋อได้ก็คือได้เช่นกันแต่คือแนะนำอย่างแรกก็คือ ซื้อมาอย่างน้อยก็ต้องมาตรวจเช็คว่ามีอะไรสึกหรอบ้าง ไม่งั้นขับไปมีปัญหาไปก็จะรู้สึกว่ารถไม่ดีได้ไหมจะพูดคุยอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ครับคือบางคนแบบว่าซื้อมาเฮ้ยซื้อมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ service ไม่ทำอะไรเลย ขี่ๆไปเริ่มมีปัญหาทีละอย่างสองอย่างมาเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นว่าค่าซ่อมมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ คือถ้าเราซื้อมาแล้วเรามาเช็คและ
อือฮะ
service เลยเนี่ย มันก็จะไม่ต้องไปเจอปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อื มอ่าอันนี้พวกฝั่ง Monster แล้วทีนี้ขอถามพวก Hyper หน่อยพี่ Hyper มันจะมีกี่รุ่นไฮมันมี
ครับ
Motard กับ
ตอนนี้มีเป็น Hyper Motard Hyper Strada ในรุ่นแปดสองหนึ่ง
สตาร์
นะครับ แต่ถ้าเป็นในตัวปัจจุบันจะเป็น
อืม
Hyper เก้าห้าศูนย์ จะเป็น Motard อย่างเดียวแล้ว
อ่าครับ
แล้วก็จะมีตัวใหม่ล่าสุดจะเป็น Hyper Mono หกเก้าแปด เป็นสูบเดียว
อืมเอาเอาเอาแค่ตัวเก่าๆแล้วกันพี่พวก Motard หรือพวกเนี้ย
ครับ
น่าเล่นไหมพี่ในมุมมองของพี่
ก็ยังน่าเล่นนะครับ เพราะว่ารถมันไม่ถึงไม่ถึงสิบปีหรอก มันก็ใกล้ๆแหละ แต่ก็ด้วยราคาเหมือนกัน ราคามันถูกมาก เดี๋ยวนี้แสนกลางถึงสองแสนต้น
คือป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนประมาณแสนกลางถึงสองแสนต้นแล้ว
ใช่ครับ เรื่อง maintenance service ก็เหมือนกัน ก็คือประมาณ สามหมื่น กลมๆ อาจจะแบ่งได้ แบ่งเอาหมื่นกว่าบาทสองรอบ
ดูแลยากไหมพี่ก็ปกติมาตรฐาน
ไม่ยากครับคือบางคนกลัวว่า Ducati จะดูแลยาก service แพง แต่จริงๆแล้วมันมันไม่ได้แพงเลย น้ำมันเครื่องเนี่ยเปลี่ยนทีก็ สองพัน กว่าบาท
อือหือ
ถ้าเกิดถึงรอบต้องเปลี่ยนสายพาน เปลี่ยนสายพานอย่างเดียวอยู่ หกพัน บาท รวมค่าแรงแล้ว สายพานแท้
ก็ราคาปกติไม่ได้แบบโดดมาก
ใช่ครับ คือถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่น ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกัน
อือหือ
ไม่ไม่ได้หนีกันเยอะ
ถ้านอกจากมันจะมีรุ่นอื่นอีกไหมพี่อ่าที่เรายกมามี Panigale Monster แล้วก็ Hyper มันจะมีตัว Scrambler นะ
Scrambler ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่น
อีกรุ่นหนึ่ง
เพราะรถมันขี่ง่าย เหมาะกับใช้ในเมือง แล้วก็ค่า service ก็จะถูกกว่าหน่อยนึง ถูกกว่านิดนึง
แล้วพวกตัว touring ของเขาอะพี่
Touring ก็คือถ้าเกิดผมมองส่วนตัวผมอะ
อือฮึ
Touring Ducati อาจจะไม่สุด เพราะรถมันอาจจะขี่แล้วไม่ไม่ค่อยสบายเท่ารถค่ายอื่น
ฮะ
แต่ถ้าอยากได้ touring ที่มันสนุกขี่บิดติดมือชอบ character ของ Ducati ที่ torque จัดๆมันก็ตอบโจทย์
คลัตช์แห้งเล่าเรื่องคลัตช์แห้งให้ผมฟังสักเล็กน้อยเป็นความรู้ครับ
ช่วงก่อนหน้านี้ Ducati จะเป็นรถที่ทำคลัตช์แห้งติดรถมาจากโรงงานเลยคนก็จะติดภาพจำว่า
ครับ
Ducati ต้องคลัตช์แห้งมันจะมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหมือนรถจะพังแต่ไม่ใช่
ใช่ ใช่ครับไม่ใช่
ทีนี้ผมอยากรู้ว่าพอถ้าเป็นทุกเขาจะมีตัวชุด kit ขายใช่ไหมพี่
มีครับ
ทุกรุ่นของ Ducati ไหมหรือเกือบทุกรุ่น
เกือบเกือบทุกรุ่นใช่ครับ
ราคานี่ดุไหมพี่
ก็เริ่มตั้งแต่สี่ห้าหมื่นจนถึงหลักแสน
โอ้โหอยู่ที่รุ่นอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อย่างถ้าเป็นพวก Monster เจ็ดเก้าหกเนี่ย ชุด kit อยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นในในในเกรดที่มันดีเลยแต่ถ้าเป็นคลัตช์แห้งติดรถจากรุ่นเก่าๆมาแปลงใส่ก็จะอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
อืม ดีเลย แล้วทีนี้พอใส่คลัตช์แห้งอ่ะต้องระวังอะไรหรือไม่ต้องหรือไม่มีอะไรน่ากังวลน่ากังวลนะพี่
ไม่ค่อยมีนะเพราะมีคนถามเยอะว่าใส่คลัตช์แห้งเนี่ย
อ่ะ
ล้างรถได้ไหมขี่ลุยฝนได้หรือเปล่า
อ่ะ
ซึ่งมันสามารถขี่ลุยฝนได้ล้างรถได้ปกติ แต่ขอแค่เวลาลุยฝนกลับมาเป่าให้แห้งแค่นั้นเองไม่งั้น
อืม
ชุดแผ่นข้างในเป็นเหล็กเนี่ยมันจะเป็นสนิมแล้วมันจะติดกัน
สนิม ทีนี้อยากฟังเสียงพี่สตาร์ทให้ฟังสักเล็กน้อยได้ไหมครับอันนี้คือรถของพี่เองเลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับ ใช่ครับหลายคน
กี่ปีแล้วนะพี่คันนี้
เก้าปีครับ
โอ้
รถปีสองพันสิบห้า
เก้าปีสภาพนี้ อ่า พูดไปไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปดูรถคันจริงดีกว่า
ได้ครับ
เอาเริ่มจากคันไหนมอน Monster ก่อนไหมพี่
อ่าได้ครับ
เริ่มจากคันนี้ครับพี่ Monster เจ็ดเก้าหกถ้าเราอยากเล่นรุ่นนี้ต้องดูอะไรบ้างอะพี่
ครับ ก็หลักๆในเจ็ดเก้าหกเนี่ยอาจจะให้ข้อสำคัญกับตัวสายพานก่อนอย่างแรก เพราะว่า
สายพานก่อน
สายพานเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์เพราะเป็นสายพาน timing เนี่ย มันมีอายุการใช้งาน สอง ปี หรือว่า สองหมื่นสี่พัน กิโล
อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อน
ใช่ครับ
ถ้าพวกนี้ถ้าปล่อยขาดมันคือสายพาน timing เหมือนฝั่งรถยนต์ใช่ไหมพี่ถ้าปล่อยขาดเมื่อไหร่นะเรื่องเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ลูกมง เรียบร้อยเลยต้องผ่าเครื่อง ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่อง
โอ้โหเจ็บเจ็บหนักแน่แสดงว่าสายพานนี่คือถ้าคุณซื้อมาคุณต้องจับเปลี่ยนก่อนชัวร์เลย
เจ็บหนัก ชัวร์ครับ
ชัวร์กว่านอกจากสายพานแล้วมีเรื่องอะไรที่แบบต้องระวัง
ก็จะมีชุดลูกล็อกสายพาน เพราะว่าข้างในเป็นลูกปืนก็ต้องเช็คว่ามันลูกปืนมันสึกมันเสื่อมหรือยังครับถึงเวลาก็เปลี่ยน
ครับ อืมหลักๆจะเท่านี้
หลักๆสองอย่างใช่ครับที่สำคัญ
ที่เหลือก็คือ service มาตรมาตรฐานปกติเลย
ใช่ครับ ก็ดูแลไม่ยากครับ คือถ้าคนดูแลประจำอ่ะดูแลมันตามระยะรถก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย
ผมอยากรู้ค่าสายพานพี่ รวมค่าแรงถ้ามาหาพี่
ถ้าเป็น Monster เนี่ยอยู่ ห้าพันเก้าร้อย บาท
ก็ไม่ได้แพงก็ไม่ได้แบบ feel เหมือนเราเปลี่ยนโซ่สเตอร์อ่ะมันก็เท่านั้น
ใช่ครับ เอาจริงๆอะราคาอ่ะใช่ถูกมาก
ใช่
แล้วก็หลักๆเรื่องน้ำมันเครื่องก็สำคัญ บางคนขี่อย่างเดียวเลย น้ำมันเครื่องไม่ได้ไม่ได้เช็คไม่ได้ service เลย พอมาถึงอีกทีน้ำมันเครื่องขาดมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้ ซึ่งจะแนะนำให้เปลี่ยนทุก สามพัน ถึง ห้าพัน กิโล เพราะว่าบ้านเรามันร้อนกว่าเมืองนอก
อือหือ
คือตาม spec sheet อ่ะอาจจะ เจ็ดพันห้าร้อย โลหรือ หมื่น โล แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ห้าพัน โลก็ถือว่าเยอะแล้วที่คนต้องเปลี่ยน
พอพูดถึงเรื่องความร้อนพี่มันยุคหนึ่งตอนที่ฮิตมากๆตัว Monster มันจะมีอาการร้อนและดับ
อ่าใช่ครับ
มันคือรุ่นไหนพี่
เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก
แล้วตอนนี้มันแก้ได้ไหมหรือก็คือก็มันคือความร้อนก็ดับก็สตาร์ทใหม่
แก้ได้ครับ แก้ได้ปัญหาที่แก้ได้
เราสามารถทำไงได้บ้างพี่
ก็จะมีตัวกล่องดักไอแก้ตรงนั้น
อ๋อก็คือไอ้ปัญหาเนี้ยจบแล้วไม่ไม่เกิดขึ้นแล้ว
จบแล้ว ใช่ครับ
จริงๆ ถ้าฟังเท่านี้ผมก็มองว่าน่าเล่นคันหนึ่งถ้าคุณชอบดีไซน์ของตัวนี้นะตัวของตัว Monster
อ่าใช่แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่เจอกันบ่อยใน Monster เนี่ย จะเจอสาย vacuum แตกเบาดับก็ค่าอะไหล่อยู่ สี่ห้าร้อย
เบาๆเอาจริงๆถ้าฟังราคาไม่หนีจากรถญี่ปุ่นเลย
ใช่ คือถ้าเกิดขี่พวกญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ย พวกนี้ราคาก็พอกันในการ service
อืมตอนนี้ราคามือสองนี่แสนบวกลบได้เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าใครชอบดีไซน์ทรงนี้นะ เพราะ Ducati อ่ะผมมองว่าดีไซน์เขาแบบมันขึ้นหิ้งไปแล้วบางคันอ่ะที่แบบมัน
มันดูไม่เก่านะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าไม่ธรรมดาอ่ะ
ใช่ คือบางคนพอเจอรถรุ่นใหม่ Monster เก้าสามเจ็ด อาจจะไม่ชอบ เพราะว่ามันไม่มี frame truck แล้ว
คันต่อมา ขอพูดถึงคันนี้หน่อยพี่ Panigale อ่ามันคือ
ครับผม คันนี้เป็น Panigale R ครับ คือ base เป็นเครื่อง หนึ่งสองเก้าเก้า พอเป็น R เนี่ย ชิ้นส่วนข้างในก็เป็นไทเทเนียม
พวกเครื่องข้างในเครื่องของเขาเป็นไทเทเนียมหมดเลย
ใช่ พวกวาล์วไทเทเนียมใช่ครับ ก็จะเป็นรถที่ใช้ส่วนใหญ่เมืองนอกก็ใช้เป็นรถแข่ง World Superbike ได้
อือหือถ้าเราอยากเล่นพวก Panigale พี่มันต้องเราต้องดูอะไร เราต้องแบบดูอะไรเป็นสำคัญพี่
หลักๆ Panigale ที่เจอเนี่ย อาการประจำตัวมันเลยคือ ถ้าเป็นสายจอด map sensor เสีย
ครับ
ก็ถ้าเปลี่ยนใหม่เบิกศูนย์ตัวละ สี่พัน กว่าบาท
อืม
ตามอายุก็จะเจอพวกซีลฝาวาล์วเสื่อม ก็แค่เปลี่ยนซีลแค่นั้นจบ ไม่ไม่ยาก ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ คือถ้าเกิดว่าซื้อรถมาก็อาจจะสังเกตตรงบริเวณฝาสูบเครื่อง
ครับ
ว่ามีคราบน้ำมันมีไอน้ำมันไหมใช่ครับ
มีซึมไหม
หลักๆไม่ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่าในเครื่องบล็อกนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่สายพานแล้ว มันเป็นโซ่ราวลิ้น ก็จะไม่ไม่มีค่าสายพาน
แล้วผมอยากรู้ความแตกต่างเขาอะมันมันมีหลายหลายตัวใช่ไหมพี่ Panigale มันจะมีตัวเท่าไหร่นะพี่
ครับ มี แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าแล้วก็โดดเป็น
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้า
แล้วก็มีเป็น เก้าห้าเก้า กับ หนึ่งสองเก้าเก้า
มันต่างกันยังไงพี่หรือต่างกันที่เครื่องยนต์ที่
ต่างต่างที่ ซี ซี เครื่องครับ แปดแปดเก้าเก้า
เท่านั้นเลยป่ะพี่
เนี่ย แปดเก้าเก้า เก้าห้าเก้า เนี่ย ซี ซี ก็ต่างกันไม่เยอะ แต่จุดต่างอีกที่เห็นได้ชัดเลยคือ swing arm เป็น swing arm คู่
อ่า
ถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
โอเค
หนึ่งสองเก้าเก้า จะเป็น arm เดี่ยว
ถ้าเชียร์ให้เล่นนะถ้ามุมมองพี่ถ้าเราอยากคอมตัวสปอร์ตของทาง Ducati แล้วอะแบบเริ่มต้นเลยให้ไปเล่นตัวไหนดี
ก็แนะนำว่าให้หารถที่มันปีใหม่ที่สุดเท่าที่งบเราถึง
คือเน้นเป็นปีใหม่ที่สุดไว้ก่อนแล้วก็ที่เราจ่ายไหว
ใช่ครับคือรถเนี่ยพอพอมันอายุเยอะเนี่ยค่า maintenance มันก็จะเยอะขึ้นตามมา
อ่าอันนี้คือฝั่ง Panigale
ครับ
คันนี้ที่สำคัญครับต้องเล่าก่อน
ครับ
ใครรู้จักตัวตึงสุขุมวิทเปล่าที่เป็นฝรั่งหัวโล้นเนาะนี่รถเขา
รถเขาครับ
เอาเข้ามาทำอะไรพี่คันนี้
อันนี้มา service เปลี่ยนปั๊มน้ำยาหล่อเย็น แล้วก็มาใส่ของแต่งเพิ่ม คือถ้าใครรู้จักก็เห็นแล้วรู้เลยว่าคือเขาแน่นอน
อันเนี้ยพี่อาร์ตเขามีได้คุยนะได้คุยเขาว่าแล้วก็ถามเรื่องทำไมถึงไม่ใส่หมวกกันน็อกเล่าเล่าให้ฟังหน่อยพี่
คือเราเรา เราก็เป็นห่วงเขาเนาะว่าขับขับรถมาเนี่ยจากบ้านเขามาร้านเนี่ยหมวกกันน็อกไม่ใส่มาแล้วถามว่าทำไมยังไม่ใส่หมวกกันน็อกมาบอกเขาไม่ชอบบอกว่ามันอันตรายนะบอกเขารู้แต่ว่าถ้าเจอตำรวจทำไงบอกเราก็จ่ายค่าปรับ
อันนี้อันนี้คือใช้เงินแก้ปัญหา
ใช้เงินแก้ปัญหา
โหตะขี่แบบ
เดือดมากครับเส้นสุขุมวิท
ไม่กลัวคือไม่ไม่กลัวล้มไม่กลัวอะไรเลยอะนี่แล้วคือนี่รถเขาอันเนี้ยกากเพชรนี่คือเขาทำเองเหรอ
เขาทำสีมาครับชอบชอบรถเขาทุกคันทำสีแปลกๆทุกคันเลย
ตัวตึงครับตัวตึงไล่มาพี่อย่างจุดนี้ครับอ่าเล่าให้ฟังหน่อยพี่ถ้าเป็น
ครับ
Hyper ต้องดูอะไรอย่างไงบ้างพี่
ก็ถ้าเป็นใน อย่างรุ่นนี้เป็น Hyper เก้าห้าศูนย์ เอส พี
ครับ
ซึ่งในรุ่นในรุ่น เก้าห้าศูนย์ เนี่ยรถมันปีใหม่แล้วปัญหาเจอน้อยมากรถก็จะขี่ smooth ขึ้นกว่าตัวเก่าแล้วก็ราคาก็เริ่มเริ่ม drop ลงมาแล้วมือสองอยู่ประมาณ สามแสน ต้น
อือหือ
จากรถใหม่ ห้าแสน กว่าบาท
พวกเครื่องยนต์อันนี้เป็นทำเป็นสายพานหรือเป็นโซ่หรืออ๋อสายพานอยู่เหมือนเดิมก็ต้องให้ความสำคัญตรงจุดนี้เหมือนกัน
สายพานครับ ใช่ ใช่ครับถ้าอย่างรถล็อตแรกในปีสิบเก้าก็ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วเพราะสายพานในเครื่องบล็อกนี้เปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลหรือว่าห้าปี
โอ้สามหมื่นโลก็นานนะพี่ห้าปีก็นานนะยาวนาน
ใช่ครับ บล็อกนี้จะอายุการใช้งานสายพานจะยาวกว่าตัว Monster
อืม
แล้วก็ค่าเปลี่ยนไม่แพง สายพานรวมค่าแรงอยู่ หกพัน บาท
โอ้ถูกถ้านอกจากสายพานมีอะไรต้องระวังอย่างหรือไม่มีแล้วต้อง
ตัวนี้ปัญหาที่เจอเป็นปัญหาเฉพาะตัวของ เก้าห้าศูนย์เนี่ยจะเจอพวกอาการเบาระดับ
เบาและดับ
ใช่มันเป็นที่ตัวลิ้นปีกผีเสื้อสกปรกเนื่องจากน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้บางทีเราไปเติมโซฮอล์เก้าสิบห้าซึ่งน้ำมันอาจจะไม่สะอาดในบางปั๊มมันก็เป็นคราบเขม่าเกาะติดอยู่
แก้ด้วยการถอดล้าง
ถอดล้างครับ
อ๋อง่ายๆเลยเออพอคุยเรื่องน้ำมันพี่คือเราเติมได้ไหมโซฮอล์เก้าห้าเติมเติมได้ปกติใช่ไหมพี่แต่ถ้าแบบถ้ามีเงินหน่อยอาจจะไปเติม
ใช่ครับ เติมได้ครับ เติมได้ครับ เบนซิน
เบนซินก็ได้หรือตัวถ้าเป็นพวก V-Power ได้ไหม
ได้ครับคือถ้าเกิดว่าบางคนสายจอดเนี่ย
ได้เช่นกันใช่ไหม
ก็แนะนำมาเติมเบนซินไว้ดีกว่าแต่ถ้าขี่อาทิตย์ละครั้งเนี้ยใช้โซฮอล์ก็ได้ครับ
อืม แล้วถามความต่างอะพี่ตัวนี้กับตัว standard ต่างกันยังไง
ต่างกันที่หนึ่งเลยสี
สี
โช้คหน้าโช้คหลังเป็น Öhlins ล้อเป็น Marchesini
อ่า feeling ก็ต้องต่างนะน่าจะต่างต่างพอสม
ต่างครับ ด้วยค่อยช่วงล่างเป็น Öhlins มาเนี่ยคนละเรื่องเลย
แต่เครื่องบล็อกเดียวกันเซตไว้เหมือนกันแค่ช่วงล่างต่าง
บล็อกเดียวกันใช่ครับ แล้วก็เป็นรถที่มันคือในไทยอาจจะไม่เยอะน่าจะมีสิบคันได้เพราะว่ามันรถสีเป็นสีพิเศษแต่ว่าก็ไม่ใช่
อือหือ
limited
อืม
ด้วยราคามันต่างกับตัว base เยอะอยู่พอพอประมาณ
แล้วอย่างเรื่องความสูงอะพี่ผมถามหน่อยถ้าคนแบบตัวไม่สูงมากอยากขับอย่างเนี้ยมันสามารถโหลดได้ไหมปรับเบาะได้ไหม
อาจจะปรับโช้คครับเพราะมีบีแกปให้ปรับลงมาได้อีกนิดนึงโหลดโช้คหน้าได้แต่ก็ไม่อยากให้ให้โหลดเยอะเพราะมีผลเรื่อง performance เวลาเราขี่ใช่ครับ
ขี่ดิ อืม
ซึ่งคนเหมือนผมมาสูงร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ก็ ขี่ได้ตัว เอสพี
ขี่ได้
อาจจะต้องสไลด์หมดปลายขาบัลเล่เลย
<laughs> แต่คันคันนี้จริงๆผมมองว่ามันสวยชอบชอบมากอยู่แล้ว แล้วก็
รถที่มันเราไม่ไม่ค่อยเห็นตามถนนครับรถทรงเนี้ยมันน้อยมาก
ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือทรงมันดีแล้วก็เครื่องนั้นบิดติดติดมือเลย
ติดมือครับ
พี่แบบติดแบบปึ๊กเลย
ใช่
ถ้าเอาไปขี่ออกต่างต่างจังหวัด work ไหมพี่ หรือควรติดชิลเพิ่มเติม
ติดชิลจะช่วยได้เยอะเพราะว่าตัวเนี้ยกินลมมากร้อยสามร้อยสี่เริ่มแบบรู้สึกเหนื่อยแล้ว
น่าจะเริ่มดิ้นสัก
หน้าเบา
ประมาณเท่าไหร่พี่ถ้าความเร็วหน้า
จริงๆอ่ะ Hyper อ่ะผมจะแนะนำลูกค้าตลอดว่าควรใส่กันสะบัดเป็นอย่างแรกเพราะว่าเป็นรถที่หน้าเบาบางทีไปเจอคอสะพานหรือเจอหลุมเงี้ยแฮนด์ชก
มาเลย
ใช่ครับ
อืม
มันมันเรื่องความปลอดภัยเราให้สำคัญเป็นอย่างแรก
อืมใช่ใช่ใช่เพราะเครื่องมันแรงอะไรมันแรงอ่าโอเค
ใช่ครับ
อันนี้เรื่องของ Hyper อีกอันนึงที่อันนี้เรียกว่าน่าจะเห็นน้อยนะเฉพาะกลุ่มมากๆเลยพี่
ใช่ครับ Diavel เนี่ยเป็นรถที่แบบว่ามันเฉพาะกลุ่มจริง อย่างคันนี้เป็น หนึ่งสองหกศูนย์ เอส ในไทยก็รถน้อยมากเพราะว่าด้วยที่มันเป็นทรงที่คนต้องชอบจริงๆถึงจะซื้อมันมาแต่ว่ามันก็เป็นรถที่ขี่ขี่ดีคันหนึ่งรถมันเตี้ยขี่ง่ายมันขี่ทางไกลก็ได้
อือหือ อ่าครับ
ขี่ในเมืองก็ได้
มันคือรถบ้าพลังผมเรียกได้อย่างนี้ได้ไหมมัน
ได้ครับ
มันกี่ซีซีนะพี่
พันสองหกสิบครับ
พันสองหกสิบ
ใช่ครับเปิดคันเร่งหนักๆเนี่ยเกียร์สองก็มีโอกาสหน้าลอยได้ทั้งที่รถมันหนักมากๆแต่ก็มีโอกาสที่จะลอย
เอ้ยผมถามหน่อยผมผมเคยขับ Rocket T พี่
ครับ
ไอ้นั่นน่ะขับในเมืองไม่ไหวเลยพี่แบบร้อนแบบโอ้โหร้อนทะลุ
ร้อน ร้อนมากครับ คือหลักๆอ่ะรถไม่ว่า Ducati หรือรถรุ่นอื่นอ่ะร้อนเพราะว่าท่อเดิมที่เป็น cat ลูกใหญ่เนี่ยมันอมความร้อนสะสมไว้ทำให้เรารู้สึกว่าร้อนตลอดเวลาถ้าเกิดเราเราเปลี่ยนท่อให้มัน
อืม
flow ขึ้นอีกนิดนึงมันก็จะช่วย
ช่วยได้ใช่ไหมครับพี่อันนี้ก็ร้อนเหมือนกันใช่ไหมพี่มันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว
ช่วยได้ครับ ร้อนครับ ใช่คือบางคนเอ้ย Ducati ร้อน บี เอ็ม ก็ร้อน
ร้อนร้อนหมด
คาวาก็ร้อน Honda ก็ร้อน
<laughs> ยกเว้นรถแบบรถเครื่องเล็กนะอันนั้นเข้าใจได้แต่พอเครื่องใหญ่ไปขับคันไหนก็ร้อน
อ่าใช่ ใช่ครับ
อย่างอันนี้อะไรพี่ที่จอดอยู่
อันนี้เป็น Panigale วี โฟร์ เอส ครับ
อันนี้เหมือนพี่เล่าว่าคือเจ้าของวิ่งแต่ track ขับแต่ track อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับเจ้าของเป็นต่างชาติแล้วก็ขี่ track day อย่างเดียวไม่ขี่ถนนเลย
และนี่เข้ามา service หรือมาทำอะไรพี่
ใช่ครับมา service คือเนี้ยต้องเล่าแบบว่าตอนที่ลูกค้าเข้ามาล่าสุดเนี่ยคือเขาโทรมาเบรกหาย
เบรกหายกำแล้วเบรกหาย
สรุปว่าผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นว่ากำแล้วเบรกหายแต่จริงแล้วคือคาลิเปอร์หายโดนถอดไปแล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าใครขโมยไปแล้วโทรมาให้เราไปยกรถมาแล้วก็เปลี่ยนเบิกปั๊มให้เขาใหม่
แต่แต่มันนิยมเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โบอย่างนี้มันต้องนิยมอยู่แล้วถอดถอดหายถอดหายทีนี้พี่อาร์ตผมถามหน่อยครับ
ครับ
เวลาผมเห็นข่าวอุบัติเหตุเนาะ Ducati เวลาชนปุ๊บแล้วหน้ามันแยกออกไปอย่างเนี้ยมันเกิดจากรถมันไม่ดีหรือออกแบบอะพี่
อ่า คือเวลาที่ชนแล้วชุดหน้ามันอาจจะกระจายแยกออกไปเนี่ยมันเกิดที่การออกแบบของเขาคือเขาต้องการให้ตัวเฟรมเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายมากก็เลยออกแบบให้เวลาชนเนี่ยชุดแผงคอชุดโช้คหน้าจะหลุดออกไปเลย
อ่าครับ อืมมันคือเรื่องการออกแบบนั่นเอง
ใช่ครับคือเขาให้ความสำคัญว่าถ้าเกิดอย่างน้อยเราชนชุดหน้าเนี่ยเบิกใหม่มันก็ไม่แพงถ้าเกิดว่าเฟรมได้รับความเสียหายเนี่ยราคาจะสูง
สูงกว่าใช่ไหมอ๋อชุดหน้าเบิกไม่ค่อยแพงแต่ถ้าเทียบ
ใช่ครับ ใช่
มันไม่แพงเท่ากับตัวฝั่งเฟรมฝั่งเครื่อง
อ่ะ ใช่ถ้า weight แล้วเนี่ยชุดหน้าถูกกว่าฝั่งเฟรมกว่าเครื่อง
อันนี้ขอถามอันนี้ส่วนตัวเลยผมอยากรู้ค่าค่า service ตอนนี้ของของฝั่ง Ducati อ่ะ
ครับ
ทางบริษัทอ่ะยังยังสูงอยู่ไหมพี่
ทุกวันนี้ถูกลงกว่าที่เก่า
ถูกลงแล้วใช่ไหม
ถูกกว่าเจ้าเก่าเนื่องจากว่าเขาปรับลดราคาอะไหล่ลงมาเยอะเลยแล้วก็ค่าแรงก็ยัง ยังในทรงๆเดิมแต่ก็มีส่วนลดให้ลูกค้าเป็นบางช่วง
ครับ
ซึ่งจัดแคมเปญลด ทั้งอะไหล่และค่าแรง ส่วนเราก็ราคาก็ไล่เลี่ยกันอาจจะแพงกว่านิดหน่อยหรือถูกกว่านิดหน่อยมันขึ้นอยู่กับว่างานที่ทำเป็นงานแบบไหน
อันนี้พอเรื่องพออันเนี้ยผมอยากรู้เรื่องสายสายพาน timing เพิ่มพี่
ครับ
มันมีของเทียบไหม
ส่วนตัวผมก็เคยเห็นว่าเขามีใช้ของเทียบ
เคยเคยเคยเห็นเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับในพวก Monster เจ็ดเก้าหก อะ B
แต่ถ้าส่วนตัวพี่คือพี่เอาของแท้เบิกศูนย์เท่านั้น
ใช่ครับคือถ้าเทียบกันเนี่ยสายพานแท้เบิกศูนย์อยู่ประมาณ สี่ห้าพัน
ครับ
ของเทียบอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท
โอ้ก็ไปของแท้เหอะ
ซึ่งต่างกันหลักร้อย
<laughs> นิดเดียว
แนะนำว่าไปของแท้ดีกว่า คือเราไม่อยากเอาความปลอดภัยของลูกค้ามาเสี่ยงกับช่องว่างแค่ไม่กี่ร้อย
โอ้ เออเออเออไม่ อืมนิดเดียว
ใช่ครับ
แล้วอย่างอื่นก็ไม่น่ามีเนาะเพราะอย่างน้ำมันเครื่องก็เลือกตามความชอบได้เลยอยู่ที่เบอร์
ใช่ตามความชอบตามงบเราหรือบางคนมีงบหน่อยก็ไปใช้ดีๆลิตรละพันมันก็มีแล้วงบน้อยลิตรนึงสี่ห้าร้อยก็ทำใช้ได้เหมือนกัน
อย่างร้านพี่ก็มีครอบคลุมหลายยี่ห้อ
ใช่ครับเรามี option ให้ลูกค้าเลือกไม่ว่าจะเป็นราคาย่อมเยาวหรือแบบแพงเราก็มีให้มีให้ลูกค้าได้เลือกเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเป็นเรื่องน้ำมันเครื่องขึ้นอยู่ความพอใจมากกว่า
อืม ใช่แล้วพวก service โช้คอะไรพี่ก็รับหมดใช่ไหม
รับหมดครับใช่ครับโช้ครั่วซึมซีลแตกทำได้หมดเลย
อ๋อก็คือ เรียกง่ายๆคือ service ครบวงจรแล้วกัน
ครบวงจรครับ
ก็อยากให้พี่อาร์ตฝากร้านอีกสักรอบหนึ่งครับ
ครับผมฝากร้านด้วยนะครับ Great Garage ครับอยู่ริมถนนเสรีไทยก่อนซอยยี่สิบสามรับ service Ducati ทุกรุ่น service เล็ก service ใหญ่หรือว่าแต่งรถเรารับจบได้หมดครับในที่เดียว
อ่าก็ยังไงถ้าใครขับ Ducati อยู่ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็ตามคนที่ซื้อมือสองแล้วกันเห็นว่าราคามันจับต้องได้แล้วเนาะก็แนะนำครับซื้อมาแล้วก็เชียร์มาหาช่างที่มีความรู้ร้านที่มีความรู้เพื่อมาตรวจเช็คอีกทีครับว่ารถของคุณน่ะอยู่ในสภาพที่แบบพร้อมใช้งานจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าขี่รถไม่พร้อมใช้งานน่ะโอกาสรถพังกลางทางกินข้าวลิงอย่างเนี้ยแค่ค่าสไลด์ยกกลับก็โอ้โห
ใช่ ใช่ครับ
หลายบาทแล้วยังไม่แบบรวมพวกอุบัติเหตุต่างๆครับเช่นเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจพวกเราด้วยครับชาว Boxzaracing ไว้คลิปหน้าผมจะพาไปหาอู่ไหนอีกไปร้านไหนอีกก็สามารถติดตามมาได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ